ฮะผิดตรงไหนวะ ผิดตรงไหนอ่ะ ฮะ เอ๊ะใครพอเห็นบ้างว่าผิดตรงไหน อ๋อต้องบวกงี้ป่ะ พิมพ์ก่อนแล้วถึงบวกถูกป่ะ อ่ะได้ สมมุติถ้าเราทำใน Ruby อย่างเงี้ยเราใช้ concept ของตัวเมื่อกี้ก็ได้ มันมี another method คือ array ของ Ruby เนี่ยมัน smart มันจะมี method ที่หลายหลายอย่างอ่ะอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะ num ถูกป่ะเข้าไปแต่ละตัวหรือว่านี่คือ1 2 3 4 5เข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วคำถามมันคือว่า ก็ work คือของ Ruby เนี่ย เลขแต่ละตัวเนี่ย ใน Java เราทำอย่างนี้ไม่ได้นะ Java ไม่สามารถที่จะเลข5ใช่แล้วกดอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย 5 even odd คือทุกอย่างใน Ruby เนี่ยมันเป็น object จริงๆไม่คือ Java เนี่ยบอกว่า object oriented แต่ยังไม่ object oriented เท่า Ruby Ruby นี่ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเลขยังเป็น object เราสามารถถามคำถาม object ตัวนั้นได้เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลเพราะฉะนั้นอันนี้ make sense ไหมว่าทำไม BRR พออาจารย์ print ออกมามันถึงเป็น2กับ4ก็เพราะว่าอาจารย์ go through เลขแต่ละตัวซึ่งเป็น object อยู่แล้วอาจารย์ถามว่าเลข1เนี่ยเป็น even หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเป็น select เนี่ยมันจะเก็บตัวเลขนี้ไว้1ไม่ใช่ even ก็เลยทิ้งไป2เป็น even ไหม select เห็นว่าอันนี้ true ถูกปะมันก็ถึงเก็บไว้ นี่คือเหตุผลทำไมพอเรา put BRR ถึงเป็น2กับ4เก็ตปะ อ่ะอันสุดท้ายละ delete element โอ้นี่คงไม่ต้องไปถึง Java แล้วนะ เวลา delete element จากไอตัว array ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่ามันยากง่ายยังไง แต่แบบโอเคสมมุติว่า ถ้า เรามี array 1 2 3 4 5แล้วอยากจะเขียนโค้ดบอกว่าโอเคเราอยากจะลบเลขทั้งหมดที่มากกว่า3เราจะเขียนโค้ดยังไงเราก็มันก็มี method อีก มากกว่า3ถูกว่าเมื่อกี้ เนี่ยเท่านี้เอง ก็คือเราลบเลขทั้งหมดที่มากกว่า3ก็คือเลข4เลข5ก็คือแค่เนี้ย delete if สรุปว่าที่เราคุยกันไป delete if select map each แล้วก็ delete if เนี่ย เป็น method เป็น method ที่อยู่บน array class ใครอยากจะไปดูเพิ่มมากขึ้นก็ไปดูที่ เนี่ยแค่ type ใน Google Ruby array เราก็จะเห็น Ruby array เนี่ย class ก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีพวก method พวกนี้อยู่ เนี่ยจะเห็นได้อย่างสมมุติถ้าหา delete if เนี่ยบนหน้านี้อาจารย์จะส่งเข้าไปใน Facebook แต่ว่ากลับไปที่ตัวนี้ก็จะเห็นชัดๆว่าวันนี้เราคุยกันไปก็มีเรื่องพวกนี้ อาจารย์อยากจะให้อย่างหนึ่งที่ดูคืนนี้นะถ้ามีเวลาทำการบ้าน อาจารย์จะเขียนลงไปใน Facebook ให้ก็คืออยากจะให้ study Ruby เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะดูโค้ดเกี่ยวใน Rails มากขึ้นคือถ้าสมมติว่าเข้าใจ Ruby เนี่ยโค้ดแบบเวลาอาจารย์โชว์ให้ดูจะเข้าใจมากขึ้นอย่างแบบ ตรงเนี้ยจริงๆตรงนี้ก็คือ Ruby ทั้งหมด ถูกป่ะมันอาจจะดูแบบ แปลกนิดนึงแต่ว่าตรงนี้ก็ Ruby ทั้งหมดและอย่างแบบตัว HTML ที่อาจารย์โชว์ให้ ก็เป็นเนี่ย ทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็น Ruby หมดก็อยากจะให้ไป อ่านเข้าใจมากขึ้นก็เข้าไปดูที่ Ruby Monk ก็แล้วกัน หรือว่าแบบไปที่ตัวRuby Monk เดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์บน Facebook ก็แล้วกันถ้ามีเวลาดูก็ลองดู ก็วันนี้อาจารย์ก็เตรียมมาเท่านี้ประมาณเท่านี้ cover ได้ประมาณเท่านี้ก็ พรุ่งนี้เจอกันก็แล้วกัน ก็เท่านั้นแหละ รู้สึกว่า cover เยอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวคืนนี้อาจารย์จะ ให้ส่งฟอร์มออกไปด้วยถ้าสมมติว่าให้ feedback อาจารย์นิดนึงได้ก็ดีว่าชอบตรงไหนอะไรที่แบบไม่ดีอะไรเงี้ย อาจารย์ก็อยากจะทำให้แบบดีขึ้นพรุ่งนี้ได้เตรียมมาได้ถูก นะก็ถ้าให้ feedback ได้ก็ดี ไม่มันจะไม่มีชื่อนะ ใส่ได้เต็มที่ ได้โอเค โอเคก็เท่านั้นแหละก็ขอบคุณมากที่มาก็หวังว่าได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง นะ
ก็มีประเพณีการช่วยเหลือคนที่ตกต่ำมาจากต่างประเทศ